สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ภพเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีมีน แล้วก็ยังเล็งลักด้วยนะคะ เล็งลักแล้วก็ ในลัคนาก็จะมีดาวราหูอยู่ในภพเรือนลัคนาของคุณ แล้วก็ดาวพระศุกร์ร่วมด้วย ดาวพระศุกร์ทับลัค ดาวราหูทับลัค ก็เป็นช่วงที่มีทั้งด้านดีและด้านเสียด้วย แต่ว่าคุณจะถูกกระตุ้นทำให้ช่วงนี้ค่ะ ดาวพระเกตุเข้ามากระตุ้นทำให้การได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การเดินทาง การรู้สึกอยากทำนู่นทำนี่ หรือรู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณมันมีความไฟ มีความแบบอยากจะเข้าสังคม อยากจะเปิดตัว หรือเป็นช่วงที่คุณจะต้องเดินทางเยอะขึ้นด้วย อาจจะ สังคมวงกว้างมากขึ้น เดินทางบ่อยขึ้น ได้คู่สัญญาคู่มิตรในช่วงนี้ดีด้วย แล้วก็กระตุ้นในเรื่องของการเงินการทองของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ว่าจะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้างนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมนะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตกดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ แต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระเกตุ เล็งไปที่ตัวคุณนะคะ The Chariot การเดินทางขึ้นมา การเดินทาง การเอาชนะ การสู้ การบุกตะลุย ความมุ่งมั่นกำลังจะเข้ามา Two of Wands การเดินทาง การเปลี่ยนแปลง การเดินทาง คุณจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันต่างๆ ในการ ต้องสู้ในเรื่องต่างๆ ดูคุณโดดเด่นมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายนะคะ Knight of Pentacles การเดินทางขึ้นมาถึง3ใบ มีเกณฑ์การวางแผน การเดินทางไกลใกล้ได้หมดค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะชนะอริศัตรูหรือเป็นช่วงที่ คุณจะมี Sixth Sense คุณจะสัมผัสได้กับสิ่งที่มองไม่เห็น King of Cup แล้วก็เป็นเรื่องของสายมูในช่วงนี้ก็จะมาแรง คุณอาจจะเป็นการเดินทางเพื่อมูเพื่อ ไหว้พระขอพรอะไรในช่วงนี้ก็จะโดดเด่น King of Cup แล้วก็ The Sun ขึ้นมาชีวิตที่จะมีความผาสุกเกิดขึ้นนะคะ Ten of Wands การได้รับ ภาระบางสิ่งบางอย่าง หรือการแบกรับภาระที่เยอะขึ้น หรือการงานจะเยอะขึ้นในช่วงนี้นะคะ การเดินทางเพื่อในเรื่องของงาน Four of Pentacles การเงินที่มั่งคั่งมากขึ้น King of Wands ความสำเร็จในเรื่องของรายได้จะเกิดขึ้นนะคะ จากการเดินทาง จากการดีลงาน จากการขยับขยาย การวางแผน การลงทุนต่างๆของคุณในช่วงนี้ก็โดดเด่น The Moon ขึ้นมา เซนส์สัญชาตญาณของคุณจะแม่นยำ ขอให้คุณเชื่อในเซนส์สัมผัสของตัวเอง Page of Cup โอ้ ไพ่ของเซนส์สัญชาตญาณขึ้นมาหลายใบมากๆ โอกาสของการได้โชคดีข่าวดีขึ้นมา มีความสำเร็จขึ้นมา การได้ดั่งใจขึ้นมา มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินมากขึ้น การเดินทางนำมาซึ่งโชคโอกาสที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานเยอะขึ้น บางท่านก็รอโอกาสของการได้ เดินทางไกล รอการเรียกตัว รองานจากทางไกล หรือช่วงนี้การดีลงาน การหาลูกค้าของคุณ คุณจะได้รับการตอบรับที่ดี เป็นช่วงที่จะได้ดั่งใจ แต่ขอให้คุณเชื่อใน intuition เชื่อในเซนส์สัมผัส สัญชาตญาณของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรในช่วงนี้รู้สึกว่าไปทางนี้ดี คุยกับลูกค้าในทิศทางนี้ดีอะไรแบบนี้ขอให้คุณเชื่อแล้วก็ ทำตามความคิดทำตามความรู้สึกของตัวเอง แล้วคุณจะ พัฒนาหรือสามารถปิดจ็อบปิดดีลได้ เหมือนคุณจะอ่านคนออกในช่วงนี้แล้วก็ สามารถที่จะโน้มน้าวจิตใจของลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาหรือโน้มน้าวจิตใจของ คนอื่นได้อะค่ะ บางท่านก็จะทำงานอะไรที่มันเป็นเบื้องหลังอยู่เนาะในช่วงนี้ ดูซุ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แข็งแกร่ง มันจะมีรากฐานความมั่นคงนะคะ คุณจะปูรากฐานชีวิตของตัวเอง ก่อนหน้านี้คุณน่าจะมองเห็นโอกาสบางสิ่งบางอย่างที่ถูกหยิบยื่นมา แล้ว อาจจะยังไม่ได้ลงมือทำหรือดูนิ่งๆ ดูยัง คิดยังตัดสินใจอยู่ อาจจะดูเฉยๆหน่อยใน สภาพตัวเองของก่อนหน้านี้ก็ได้ คุณมีความฝันมีความหวังต่างๆ นานาเยอะแยะ แต่อาจจะเป็นช่วงที่คุณรอจังหวะหรือ รู้สึก มันยังสบายใจกับการอยู่ตรงนี้ แต่ว่ามีเหตุบางสิ่งบางอย่างที่คุณจะต้องกระโจนออกมา อาจจะเป็นด้วยเรื่องของการ มีปัญหาที่ต้องแก้ไข ในเรื่องของงานหรือปัญหาต่างๆรอบตัวมันดูวุ่นวายมากขึ้น เพราะดาวพระเกตุมากระตุ้นทำให้คุณวุ่นวาย ทำให้คุณต้องออกจากจุดเดิม แล้วก็เป็นเรื่องของการวางแผนการทำงานใหม่ๆ หรือการวางแผนการต่อยอดกับงานที่สองอะไรแบบนั้นดูแบบ มันจะต้องทำอะไรเยอะขึ้น เพราะอยู่จุดเดิมอยู่ที่เดิมคุณอาจจะ รู้สึกไม่มั่นคงแล้ว มันมีในเรื่องของได้รายได้ที่ ต้องเอาเงินเก็บมาใช้หรือรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆแบบนี้ไม่ได้ ต้องหาอะไรทำเพิ่มเติม หรือต้องขยับขยายทำให้กิจการงานหรือ ตัวของคุณเองให้มันเติบโต ตอนนี้คุณดู อาจจะกำลังตัดสินใจ แต่ก็กังวลใจในเรื่องของการ ตัดสินใจนี้ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณตัดสินใจได้ถูก การเปลี่ยนแปลงนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จ การได้งานที่เยอะขึ้น หรือภาระของคุณจะมากขึ้น แต่คุณก็จะได้เงินที่มากขึ้นด้วย บางท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะ เพราะว่าไพ่ของการปิดบังขึ้นมา การลงทุน การทำเอกสารต่างๆ ต้องทบทวน ต้อง เหมือนกับสแกนดีๆอะค่ะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่ข้อมูลจะไม่ครบ ข้อมูลจะรั่วไหลอะไรแบบนั้นก็ได้ แต่มันมีเกณฑ์ที่มันจะมีความมั่นคงในส่วนของการวางแผนชีวิตของคุณในระยะยาว อาจจะได้งานที่ทำให้คุณมีเงินในระยะยาว หรือการวางแผนการเปิดกิจการร้านค้าเป็นของตัวเอง ถึงมันจะเป็นช่วงของการบุกเบิกหรือได้ ความยากบ้าง แต่มันก็จะเป็นรากฐานของกิจการงานของคุณที่จะ เป็นรากฐานความมั่นคงในระยะยาว ค่ะ แต่ก็ต้องศึกษาดีๆเนาะก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรก็แล้วแต่ในส่วนของการลงทุนต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับไพ่ขยายในเรื่องของงานของคุณนะคะ เป็นอย่างไร งานของคุณเป็นอย่างไรคะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุเข้ามาสู่ในภพเรือนปัตตนิ แล้วก็ยังเล็งไปที่ตัวของคุณ ความร่วมแรงร่วมใจคุณจะได้รับการตอบรับ หรือไม่ก็คุณจะควบคุมคอนโทรล งานของคุณได้ด้วยดี ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ การได้ ความสามัคคี หรือการถูกช่วยเหลือในเรื่องของงาน งานดูกลมกลืนดูราบรื่นดีค่ะ ได้บางท่านก็อาจจะได้คู่ค้าคู่สัญญาเข้ามาเกื้อหนุน หรืองานดูได้รับการตอบรับในด้านดี พูดคุยเจรจาในด้านต่างๆ ดู สมัครสมานสามัคคีกันช่วยเหลือกันได้ดี ในองค์กรก็รู้สึกว่าจะเหมือนกับไปในทิศทางเดียวกันเนาะ เหยื่อ ย้ายถิ่น บางท่านก็อึดอัดกับที่ทำงานเก่าเนาะ เพราะรู้สึกว่า มันไม่เติบโต ถึงมันจะมีเรื่องของความร่วมมือที่ดี แต่ว่าการเงินมันไม่เติบโต คุณอาจจะมีค่ารายจ่าย ค่าใช้จ่ายที่มันมีรอบด้านเนาะ อาจจะเป็นด้วย หรือบางท่านอาจจะหมายถึง งานของคุณ เหมือนถูกบีบอะ ถูกบีบ อาจจะด้วยแบบบริษัทที่เขาต้องการนำคนออกหรืออะไรต่างๆ มันทำให้คุณเครียด ทำให้คุณ วิตกกังวลว่าจะอยู่ตรงนี้ได้นานแค่ไหน มันมีเกณฑ์ที่คุณจะตัดสินใจจากการย้ายบริษัท ออกจากงานหรืออะไรแบบนี้เกิดขึ้น คุณรู้สึกว่ามันจะต้องมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือ คุณอาจจะวางแผนไว้แล้วส่วนหนึ่งก็ได้ มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็พยายามกับ สิ่งใหม่ที่คุณโฟกัสก็ได้ บางท่านอาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณอาจจะร่วมหุ้นลงทุน อาจจะเปิดกิจการร้านค้าใหม่ แล้วก็ เหมือนคุณทำเป็นงานที่สองก็ได้ แต่งานแรกอาจจะรู้สึกกังวลใจแล้วไม่มั่นคงแล้ว ช่วงนี้ก็อาจจะ มันมีเกณฑ์การตัดสินใจออกจากงานเก่า หรือไม่ก็เป็นช่วงที่คุณจะ เปลี่ยนออฟฟิศใหม่ ย้ายออฟฟิศใหม่ หรือปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในออฟฟิศใหม่ เหมือนมันจะไม่เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีบรรยากาศที่มันดูสดใส มีพละกำลัง มีการเติมพลัง หรือมันดู สดชื่นมากขึ้นในที่ทำงานก็เป็นไปได้ บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้นแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ หรือไม่ก็คุณอาจจะวิตกหวาดหวั่นกับ ความตึงในที่ทำงานอะไรแบบนี้ มันมีปัญหาเข้ามารอบด้าน ในเรื่องของงานหรือความกังวลใจต่างๆ มันดูอารมณ์ของคุณดูไม่นิ่งกับการทำงานนะคะ ถึงคุณจะมุ่งมั่น แต่คุณอาจจะ ทำอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็รับผิดชอบงานที่มากขึ้น ทำให้คุณไม่มั่นใจตัวเองว่าคุณจะจัดการปัญหาในเรื่องของงานได้ดีแค่ไหน อาจจะมีปัญหาเข้ามาเยอะที่คุณจะต้องแก้ไขในช่วงนี้ด้วย ค่ะ แต่คุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ สามเหรียญขึ้นมา คุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือ แบ่งเบาภาระของคุณได้บ้าง ค่ะ ก็ประมาณนี้งานดู วุ่นวาย แต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เงินเยอะมากขึ้น หรือ การเงินดูไหลลื่นมากขึ้น ถึงงานจะ มีความยากความยุ่ง แต่ว่ามันก็เกิดผลสำเร็จ เกิดผลรายได้ที่เยอะขึ้นด้วยเนาะ ทำให้คุณก็มีกำลังใจมากขึ้นอะไรแบบนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ หรือบางท่านอาจจะหมายถึงงานคุณจะเข้ามาเยอะจนคุณรู้สึกว่าคุณทำไม่ทัน คุณต้องเตรียมรับมือดีๆกับเรื่องของงานนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเยอะด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของคุณเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีมีน เอาแต่ใจ โอ้ คุณอาจจะเสียเงินกับบุตรบริวารก็ได้นะคะในช่วงนี้ ไม่พอใจ บางคนก็ อาจจะต้องระวังการถูกดิสเครดิต หรือการเงินของคุณอาจจะเสียเงินกับ เหมือนโดนบั่นทอนเนาะ หรือไม่ก็ถูกหักหลังในเรื่องของการเงิน บางท่านเจอถูกหลอกถูกโกงมาในเรื่องของเงินหรือเปล่า อาจจะโดนโกงจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือ บริวารที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ ป๋า คุณเนาะคุณใจดีอ่ะ ถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินนี่แหละ คุณอาจจะแบบ ไม่ได้คิดเนาะการช่วยเหลือแต่คุณก็ไม่เคยได้คืนให้ยืมไปก็ไม่เคยได้คืนอะไรแบบนั้นแต่ตอนนี้คุณอาจจะปกป้องตัวเองเป็นรู้สึกว่า ถ้าอยากจะช่วยใครคุณต้องดูดีๆ คุณเป็นคนใจดีอะค่ะราชาถือเหรียญ เป็นคนใจดีในเรื่องของการเงินเป็นคนที่หัว business นะคะการลงทุนต่างๆดูคุณ เป็นผู้ให้แล้วก็ ช่วงนี้การเงินของคุณดีค่ะมีเงินเข้ามาหรือ คุณช่วยเหลือคนอื่นไป สูญเสียการเงินไปเยอะเหมือนกันถูกหลอกถูกโกงก็เยอะแต่ว่าคุณก็ ถือว่าเป็นการทำบุญเนาะในบางท่านก็คิดว่าเป็นการทำบุญไป เพราะว่าคุณไม่ได้คืนแน่นอน สัญชาตญาณคุณเป็นแบบนั้นขอให้คุณเชื่อถ้าคุณจะช่วยใครคุณต้องเชื่อในสัญชาตญาณของคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยคนที่เข้ามาหาคุณคุณแค่มองคุณก็รู้เลยว่าคนนี้ มาด้วยจุดประสงค์อะไรมาด้วยผลประโยชน์หรือเข้ามาหาคุณ มาขอความช่วยเหลือแล้วคุณจะได้คืนหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณจะรู้เลย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะปกป้องตัวเองได้อาจจะบอกปัดหรืออาจจะ เหมือนกับปฏิเสธไป ลดการช่วยเหลือไปอะไรแบบนั้น ดูคุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นการเงินจะเข้ามาดีคุณจะมีเครดิตแล้วก็ลูกค้าเชื่อถือในตัวคุณ คุณดูได้เงินมากขึ้นนะคะบางท่านอาจจะได้เงินจากเซนส์สัญชาตญาณหรือการฝันแม่นๆของคุณหรือได้เงินจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน ก็เป็นไปได้นะคะหรือบุตรบริวารให้โชคในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ก็ประมาณนี้การเงินมีเกณฑ์การเติบโตการเงินไหลลื่นบางท่านได้โชคลาภเข้ามานะคะเดอะซันขึ้นมา การเงินดีขึ้นเรื่อยๆนะคะบางท่านได้เงินจากโลกออนไลน์ได้เงินจากการเดินทางหรือสูญเสียเงินกับการเดินทางก็เป็นไปได้ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของสุขภาพของคุณนะคะเป็นอย่างไร ทรยศขึ้นมาโอ้ เจ็ดดาบบางท่านอาจจะเป็นโรคที่ เป็นหายหายหรือไม่ก็ตรวจหาสาเหตุไม่เจอ บางท่านก็จะเป็นโรคในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์อ่อนไหว คิดไปเองว่าตัวเองเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแบบนั้นก็เป็นไปได้แบบว่าตรวจแล้วหาสาเหตุไม่เจอค่ะ แล้วก็นักกลยุทธ์ บางท่านก็เจ็บเองเจ็บเองหายเองอะไรแบบนั้นก็เป็นไปได้ บางท่านก็ อาจจะเพิ่งเสียอกเสียใจ กับความรักหรือไม่ก็คุณดู มันมีภาวะของการสูญเสียเกิดขึ้นเสียอกเสียใจเกิดความสูญเสีย ในเรื่องของความรู้สึกอะค่ะ คุณอาจจะกินเยอะดื่มเยอะหรือเปล่าแล้วมันทำให้คุณแบบ อารมณ์ช่วงนี้คุณอาจจะอารมณ์แปรปรวนเนาะมันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์มากกว่า ถ้าในเรื่องของโรคอื่นๆไพ่ไม่ได้โชว์ขึ้นมาถ้าบางท่านก็อาจจะหมายถึงนั่งนานเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมแบบนั้นก็ได้ต้องยืดเส้นยืดสายบ้างแล้วก็บางท่านอาจจะหมายถึงเดินทางบ่อยๆอาจจะปวดเอ็นปวดขาอะไรแบบนั้นหรือไม่ก็บางท่านก็ยกของหนักเนาะ10ไม้เท้าขึ้นมา ยกของหนักปวดคอปวดเอวอะไรแบบนั้นปวดคอบ่าไหล่อะไรแบบนั้น ค่ะนอกนั้นก็ โรคเก่าๆหรือโรคที่มันเป็นอะไรหนักๆไม่โชว์ขึ้นมานะคะส่วนมากก็จะ ขอให้คุณปรับอารมณ์ให้ดีๆอะค่ะเพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณ อาจจะแบบวิตกกังวลไปเอง เป็นโรคแพนิคคิดมากเครียดอะไรแบบนั้น แต่คุณก็จัดการปัญหาของตัวของคุณได้ดีนะคะ แล้วก็จัดการปัญหาในเรื่องของการแบบเข้าสังคมหาเพื่อนกินดื่มทำให้ตัวเองแบบ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ การมีสุขภาพจิตใจที่ดีอะค่ะโรคภัยไข้เจ็บก็จะไม่ค่อยมาย่ำกายเราเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็คุณดูอารมณ์ดีมากขึ้นนะคะเหมือนกับ โรคภัยไข้เจ็บก็กลัวในเรื่องของการอารมณ์ดีการ เหมือนคุณจะมีสุขภาพจิตที่ดีมากขึ้นนะคะ เมื่อสุขภาพจิตของคุณดีร่างกายของคุณก็จะดีตามไปด้วยนะในบางท่านก็ก่อนหน้านี้มันสุขภาพจิตแย่เนาะเจอกับปัญหาต่างๆหรือไม่ก็รู้สึกเศร้ากับบางสิ่งบางอย่างทำให้สุขภาพร่างกายแย่กินไม่ค่อยได้นอนก็ไม่เป็นเวลาอะไรแบบนั้นแต่ตอนนี้คุณน่าจะปรับเปลี่ยนอะไรได้ดีขึ้น สุขภาพจิตดีขึ้นมีอารมณ์ของการยิ้มหัวเราะมากขึ้นทำให้ร่างกายดูสดใสมากขึ้นแล้วก็ ในด้านอื่นๆก็ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกหรือแนะนำอะไรคุณคะ ในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในภพเรือนปัตตนิ สักยันต์มนตราคาถาอักขระแรงครูประจำกายตัวคุณมีของค่ะ ตัวคุณมีของดีคุณพูดเจรจาใดๆเหมือนคุณ เป่าคาถาให้ลูกค้าเลยแหละจะมีคนเข้ามาชอบในผลงานของคุณแล้วก็พูดเจรจาใดๆได้รับการตอบรับดีจากลูกค้านะคะได้คู่ค้าคู่สัญญาอะไรแบบนั้นฌาปนกิจขึ้นมาแปรสภาพสิ้นสุด จบหมดลาจากบางท่าน ภพเรือน ปัตตนิเนาะก็เป็นช่วงที่อาจจะปิดจ็อบปิดดีลเก่าๆได้หรือได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆจบปัญหาบางสิ่งบางอย่างแบบนั้นก็เป็นไปได้นะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงจบบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยเหมือนกัน หรือบางท่านอาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ งานขาวดำก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็เหมือนคุณจะ มีเซนส์หรือเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น เห็นสิ่งที่มองไม่เห็นแบบนั้นก็เป็นไปได้ ถ้าไปในงานขาวดำก็เหมือนกับจะต้อง พกอะไรที่ต้องป้องกันตัวติดตัวไปด้วย พระจันทร์ขึ้นมาความนุ่มนวลอ่อนโยนอารมณ์จินตนาการแรงดึงดูด คุณมีพระจันทร์อาจจะหมายถึง การเงินได้เหมือนกันนะคะ หรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณจะอ่อนไหวในช่วงนี้ ดาวพระเกตุมากระตุ้น ให้คุณมีอารมณ์ที่อ่อนไหว อารมณ์วิตกกังวล อารมณ์ที่แปรปรวนโดยในช่วงนี้ด้วยเหมือนกัน ต้องระวังนะคะ เพราะว่า ถ้าเรา คิดในด้านบวกมันก็จะเป็นอารมณ์ในด้านบวก แต่ถ้าเราแบบ คิดในด้านลบมันจะเป็นอารมณ์ของการแบบ ซึมเศร้าอะไรแบบนั้นอ่ะ จะต้อง control ตัวเองให้ได้ คุณ อาจจะช่วงนี้ เหมือนกับรักตัวเองมากขึ้นเนาะ อารมณ์ของคุณน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ จากอารมณ์ที่มันดาวมาก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความกล้าหาญ มีความมั่นใจมากขึ้น เป็นตัวของตัวเอง สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปได้ ตัวของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้งานมากขึ้น ได้เงินที่เยอะมากขึ้น หรือการบุกตะลุย การเดินทาง การสู้ของคุณในช่วงนี้ การแข่งขันใดๆก็แล้วแต่มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ บางท่านเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จุดเริ่มต้นของการได้โอกาสที่จะได้เงินมากขึ้น หรือรายได้จะเพิ่มมากขึ้น จากการงานที่เยอะขึ้น แต่ก็อาจจะต้องมีปัญหากับการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงานด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ ก็ ดาวราหูเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะ ที่อยู่ทับลักษณ์คุณอะแล้วเล็งไปที่ดาวพระเกตุที่อยู่ในภพเรือนปัตตนิ อาจจะมีเรื่องยุ่งยากในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคนรักคู่ครอง หรือในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกของคุณที่มันอ่อนไหวในช่วงนี้ อาจจะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง หรือเป็นช่วงที่คุณมีเรื่องวุ่นวายเข้ามากวนใจเยอะ แล้วก็ยังมีดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะกับดาวเจ้าเรือนสหัชชะเข้ามาทับลักษณ์คุณด้วยเนาะ แล้วก็เล็งไปที่ดาวพระเกตุก็ถูกกระตุ้นในเรื่องของ อาจจะมีเรื่องของการสูญเสีย หรืออาจจะมีเรื่องของ การได้เดินทางบ่อยๆ การเข้าสังคม หรือจะได้เจอคน ทุกรูปแบบในช่วงเนี้ย เดินทางบ่อย เจอคนเยอะๆ หรือไม่ก็อาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของความเป็นความตายก็ได้ ฌาปนกิจอะค่ะ จุดมรณะเกิดขึ้นเนาะ การเปลี่ยนแปลงจุดเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้เหมือนกันในบางท่าน พระนาถมุนี สรรพวิชาบรมครู คัมภีร์วิชาปัดเป่ารักษา บางท่านก็อาจจะหมายถึงช่วงนี้คุณจะได้รับการ support จากผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ เพราะว่าภพเรือนสหัชชะ มีดาวพระพฤหัสเข้าไปอยู่ มีเกณฑ์ที่คุณจะเข้าสังคมแล้วได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ การถูกเชิดชู การถูกหนุนนำ การถูกหนุนนำให้ เหมือนเปิดตัวค่ะ ได้รับการสนับสนุน มีชื่อเสียง จากการเข้าวงสังคม จากการ ผู้ใหญ่พาไปแนะนำตัวอะไรแบบนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่ตัวคุณจะโดดเด่น ถูกอุ้มชู โดดเด่น มีคนรู้จักเยอะอะไรในช่วงนี้ แล้วก็เงินจะเข้าเยอะ งานจะเข้าเยอะด้วยนะคะ การติดต่อ การดีลงาน การประสานงานใดๆในช่วงนี้ ปิดจ็อบปิดดีลได้ ได้คู่ค้าคู่สัญญา แล้วก็การเอาชนะ อะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ เหมือนถ้าแข่งขันใดๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะชนะนะคะ แล้วก็เดินทางบ่อยด้วยในช่วงนี้ ไม่ว่าใกล้หรือไกล มีเกณฑ์การเดินทาง ชีพจรลงเท้า เดินทางได้เงินนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้เงินนะคะ บอกไว้เลย เดินทางแล้วได้เงินติดต่อ เดินทางเจรจาต้องมีให้เยอะในช่วงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินเยอะค่ะ ก็ประมาณนี้ คุณจะเหนื่อยมากขึ้นแน่นอน แต่การเงินจะเข้ามาคล่องตัวแล้วก็เข้ามาเยอะด้วยแน่นอนค่ะ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ให้ทิปให้ thanks หมอหนิงมาด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ